โอ้ยปนไปเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มีอยู่เต็งยกขึ้นยกขึ้นอย่างนี้ปากกายแน่ๆเลยนี่อย่างนี้พุ่งไปพุ่งมาโอ้ไปอย่างนี้โอ้กระโหสองตัวเจ้า
อย่างนี้อยู่นี่
อีกะ มันงอมแล้วโอ้โอ้โอ้ยังจะมาอยู่กันนี่ โอ้สามตัวเนี่ยสะโดตัวใหญ่เนี่ยออกไปอย่างไหนลุยไล่ไปอย่างไหน โอ้โหมาละ นั่นว่าแล้วเขาจะได้กำลุ้น เขาจะได้ท่ายๆพุ่นเนาะ แล้วนั่นก็จะได้ติ๊กๆเดียวกันนั่นน่ะ นี่
อ๋อสะโดกี้นะ
เนาะเสียดายเนาะใหญ่ขนาดเนี่ย
พุดอ้อมดอกมันพุดเอง
บอมันลุยข้าวตัว มันลุยข้าวออกไป มาแล้วค่ะ FC ใจดีๆนะ ถ้าได้ใจเป็นๆเอาไปปล่อยซะเฮา
นางงามได้กีดละ
สะดุ้งสะโดกระโทษปาดไปปาดมา